ลมเย็นๆยามเช้า พัดผ่านต้นมะม่วงหน้าบ้านของหนูนา เด็กหญิงวัยเก้าขวบ ที่มักนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้นี้เสมอ ยาย ทำไมยายถึงชอบรดน้ำต้นไม้นักล่ะ มันไม่ได้โตไวให้เห็นในสองสามวันสักหน่อย หนูนาถามด้วยความอยากรู้ <laughs> ต้นไม้ก็เหมือนชีวิตคนนั่นแหละลูก ต้องค่อยๆดูแล ค่อยๆรดน้ำ ถึงจะเห็นผลงอกงาม แล้วถ้าเรารดน้ำเยอะๆ มันจะโตไวขึ้นไหมคะยาย ไม่หรอก รดน้ำไปก็ตายเปล่า ทำอะไรก็ต้องพอดี ค่อยเป็นค่อยไป เหมือนเวลาเราตั้งใจเรียน ตั้งใจทำอะไรสักอย่าง ถ้าเราทำทุกวัน วันละนิดละหน่อย มันก็จะงอกงามขึ้นมาเอง หนูนานิ่งไปสักครู่ ก่อนจะลุกขึ้นไปหยิบบัวรดน้ำ งั้นวันนี้หนูจะช่วยยายรดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะ ยายสีหน้ายิ้มแย้ม ได้สิ แต่ต้องจำไว้นะ ไม่ใช่แค่ต้นไม้หรอกที่ต้องรดน้ำ ความรัก ความเมตตา ก็ต้องหมั่นรดน้ำเหมือนกัน รดยังไงล่ะคะยาย ด้วยคำพูดดีๆ การกระทำเล็กๆ เช่นการส่งยิ้ม การทักทาย หรือช่วยเหลือคนอื่นๆ ในสิ่งเล็กๆ แค่นั้นก็พอแล้วลูก หนูนาพยักหน้าเบาๆ แล้วหันไปกอดยายแน่น เช้าวันนี้ หนูนาไม่เพียงแค่ได้เรียนรู้เรื่องต้นไม้ แต่เด็กน้อยยังได้เรียนรู้ว่าการดูแลสิ่งเล็กๆในชีวิตอย่างสม่ำเสมอ มันคือรากฐานของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า